กูละ
ไม่แดกก็เปลี่ยนผลนะได้นะ พี่แกเลยในกระเป๋ามีบุมเลย พร้อมยัง
อ้าว
ไอตอนหลุด
อ๋อ
อ้าว เดี๋ยวก็ไม่ต้องแดก
มึงรู้ว่าถ้ามึงถือผลแล้วมึงหลุดนี่นี่เสียสองร้อยห้าสิบฟรีนะเว้ย
เดี๋ยวก็ไม่ต้องแดก
ใช่เหรอไอ้เหี้ยชิบหายละไอ้สัตว์แล้วแม่งหลุดเหี้ยมากเว้ย
เออ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องแดก
ดีนะยังกูยังไม่ได้รับมา
เกือบแล้วมึง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กินไปต่อ
เอาเร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เก็บไม่ได้วะ
ค้าง
อยู่อยู่อยู่กดเปลี่ยนภาษากดเปลี่ยนภาษา
อ๋อนี่ไง เลขเจ็ด
จะแดกหอยทากกันแล้ว
เร็ว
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 แดงไงอะ
กดค้างกดค้าง
กดคลิกกดคลิกกดคลิกเร็วเร็ว
อืมรสชาติ
อืม
อุ้ยเฮียสกปรก
วัวใส่มือเฮ้ยไอ้เหี้ยกลายเป็นต่อคนใหม่
ต่อคนใหม่
ต่อเทเป็นบ้า ไอ้บอสแล้วมึงไม่แดกอะ
แดกอะไรอ่ะ
เอา สายฟ้าไง
ให้กูไปขี้รัวนะ
เออ เออปิดไปไปแล้ว
ขี้รัวผมไม่สีชมพูไม่ใช่เหรอ
เสียอีกสามสิบบาท
ก็นี่ไง ผมจีพูด
สัตว์แต่กูไม่ขี้รัว
ไม่ ไม่ต้องคู่เลยพวกทั้งคู่ต้องไปเสียคนละสามสิบบาทไปรีนั่นรีเอานั่นทิ้ง
เรียอะไร
รี stat ใหม่ เดี๋ยวดูโค้ดฮะเดี๋ยวเผื่อมีโค้ด ไม่รู้ว่าโค้ดหมดอายุไปยังนะ
มันใช้เท่าไหร่เจ็ดสิบห้า Robux เหรอกูมีกูมีพอ
โอเคโอเคใช้ไปเลยใช้ไปเลย
มึงก็ไปดูโค้ดกันดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกูใช้ไปแล้วไม่มีโค้ดทำไงอะ
กูเคยโดนทีนี่หน้าร้าวเลย
ไอ้สักกันแม่งไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลย
อ๋อ
<laughs>
โอ้ย
กระทืบหน้ากระทืบหน้า
คือเฮียอะไรสัตว์เอ้ย
กระทืบหน้ามึงโดนกระทืบหน้า
อ่ะเราใช้ได้แล้วนะ โอ้อันอันนั้นนี้ไม่ต้องใช้ตอนอยู่บนพื้นมันจะเรียกคืน
มันมันขึ้นมาไม่ถึงเหรอวะคืน
โอ้ยสัตว์นี่ก่อนท้องฟ้านะ
คืนมาไม่ถึงเฮียนะ คุณบอลพร้อมกับโกโลยังอาทิตย์เลยก็ได้นะ
เอากูบักโดดไม่ได้กูบักโดดไม่ได้อะ
กดที enter
โดดได้แล้ว
อ๋อเอออันนี้มันต้องเอ็มบอร์ดด้วยตัว X คืออะไรวะ
อ่า
อ๋อเคาน์เตอร์
ลอง
ใช้ใกล้กูได้เหี้ย
ตัว R
ลองลองกดท่าเคาน์เตอร์ดิ
นะ
กดเลย
แล้วกูกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยมันต้องรอปล่อย skill อะ
มันต้องกด มันต้องรอกดค้างกดกดกดท่าเคาน์เตอร์
ต้องซัดหน้ามึงอ่ะ
ไม่กดค้างไม่ได้กดค้างไม่ได้มันต้องกดเลย
อ่ะลองกดเคาน์เตอร์ดิ
ต้อง
จะเข้าได้เลย เข้าที่หน้ามึงอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เลยเว้ยเหี้ยเดี๋ยวเราไปศึกษาก่อน
เอ้ยเฮีย
กระทืบหน้ากระทืบหน้า
ไอ้เวนไอ้เวน
หน้า กระทืบหน้าเนี่ย
ทุเรศไอ้เหี้ย
ทืบสองรอบเลย
ทุเรศไอ้สัส
มึงไงนั่นอะมันจะมีท่าหนึ่งท่าชาร์จอ่ะอันนั้นนาทีเดียวน็อกเลยเว้ยถ้า
อืมไอ้เหี้ย
ถ้าคุณบอส
ว้าว
เดี๋ยวกูกระทืบหน้าตอนมึงแดกอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันสองหางด้วยต่อ
ใช่
เออสองหาง
พร้อมพร้อมพร้อมเป็นเทพเจ้าสายฟ้าไหม
เป็นเทพเจ้าสายฟ้าที่จะไปฆ่าเทพเจ้าสายฟ้า
ผมมีค้อนได้ด้วยนะ
เฮ้ย
ผมบอก เอาเอาผมมีค้อนได้ด้วยนะ
เฮ้ย
นำน้ำนำ นี่
เอาเลย
นำน้ำนำ
ไหนอะ
เอาเลย
ต้องกดค้าง
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีใครวิ่งมาฉกมาไม่รู้ไอ้เหี้ย
แดกเลย
เพื่อความยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง
เดี๋ยวก็โดนกูกระทืบหน้า เฮ้ยบอสคนใหม่วะ
แล้วคนใหม่
เอาเดี๋ยวผมสอนน้ำสเต็ปอ่ะ
ไหนไหนลอง อัพสแต็กก่อนเลย
มาอะไรมาอะไรมาเออมามายืนอยู่นี่มายืน
ไฟดูดเหรอ
มายืนอยู่นี่
ไฟดูดเหรอ
กลางอาณาเขต
เราเข้ามาใกล้ๆแล้ว
เฮ้ย
ลองลองกดสี่ครั้งกระโดดกระโดด
ไหน
double jump เข้าไปสามครั้งโดดเป็นบาร์สามครั้งแล้วกดสี่ครั้ง สี่ครั้ง ค้างไว้นานๆ
เฮ้เมฆหมอกว่ะ โอ้
อ้าวไอ้เหี้ย
มันจะใหญ่ตามที่คุณกดค้างถ้าคุณยิ่งกดค้างนานเท่าไหร่มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ตกทะเลมาแล้ว ตกทะเลไปแล้วอ่ะ
นี่ก็อยู่นี่
เปล่ามันน็อก double jump ขึ้นมา ไม่ไหวเลยเพื่อนไม่ไหวเลย
เออ
คิดพี่ไปเลยเออ
ลองกดสี่ครั้ง ต้องต้องพายต่อไปฟาร์ม โอ้ยโอ้ย
เอ็กอะ
เจ้า เจ้า จะเอา คุณบอลรู้จักมีอยู่คุณบอล
ก็ไม่น่าเปลืองหน่อย
แต่มันเปลืองผมไม่ยืม
แล้วนี่ก็ นี่ก็มาไหม
ไอ้เหี้ย
อ้าว
อ๋อ
ปอก
ตายยกล
เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
ฆาตกรรมหมูอะ
ไอ้สัตว์หมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
ไม่ ไม่ โอ้ย
ำตายยกลำเลย
ไอ้ขึ้นมาขึ้นมา
เอากูตกทะเล
ไอ้เหี้ยกูช่วยไม่ได้ด้วยต่อ
เพราะว่า
หมายว่ามีปีกอะปีกก็บินในน้ำได้นะเว้ย
ปีกเหี้ยไปเลยครับ จะบินไปทุกที่เลยทุกที่หกสารทิศ
ใช้
เราขึ้นมาลองตัวกระทืบแต่ผมเอาเราไปกระทืบต้นไม้อยู่ข้างบน
ใช้ปีกเหมือนกับพือน้ำอะ
ปีกก็คือน้ำเหี้ยอะไรพูดเป็นนกตกน้ำเลย
นี่ใคร
เอ้าแล้วกูกลายเป็นฉลามเลยเหี้ย
ไอต่อกูโดนมารีนจะมาจมเรือ ได้เวลาลองของแล้วสิ
เรือของมึงไอ้เหี้ยกูยังลงเรือไม่ได้เลย
ฮึบ ฟ้าผ่า ทำเหี้ยอะไรแม่งไม่ได้เลย
อะโลโล อยู่ใสอยู่ใส
เรือกูจะจมไอ้พวกเปรตตรงนี้
อะโลโลอยู่ใสอยู่ใส อ๋อเจอละ
พวกมึงทุกตัวแตกไปซะ อืมมึงด้วย
มีคอนเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้สัส
โยเนียโยเย
โยน เจอเหี้ยรู้ว่ามันทำได้ไหม
โยโย่
มึงดูนี่ มันทำงี้ได้ไหม
ไอ้สัวกูจะลุกมาเอง
ต่อกู กูเพิ่งลุกกันเนี่ยกูว่ามึงต้องพูด
อะไรกูอยู่เล่นเต็มหลอดมึงจะกลัวอะไรวะ
มึงก็มึงไม่หิวสักทีอ่ะ
ไม่กลัว พี่กลัวไปแล้วไง กูฮิวมึงแบบได้เต็มหลอดเลย
มึงไม่หิวว่ะสัวมึงบูไอ้สัวแม่งบูลลี่คนผิวดำไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหยียด
โน
กูไม่กูไม่ชอบคนเหยียดผิวนะเว้ย
เลสิต
ไอ้สัวสัวแม่งเหยียดผิวไอ้เหี้ย
โอ้โลตื่น
มันเหยียดเอาอีแรงเหรอ
ไอ้แรงไอ้เหี้ยก็ดีไอ้สัส
ใครจะจมเรือแล้วทุกคน
มันเออมันจะจมเรือเราแล้วเปล่าวะ
โคตรเท่ไม่จมไม่จมฝั่งเดียวกันไม่จมโคตรเท่อะ
เดี๋ยว
สภาพวูบหายหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียดายผล
เนี่ยท้องทะเลมันที่ของผมบอส
มันจะเท่กว่านี้เว้ยถ้าผลน้ำแข็งมันสามารถแช่แช่สึนามิมึงได้อะมันมีแมปหนึ่งมันแช่ได้
แช่แมปได้เลยวะแช่ได้ทั้งแมปอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเกือบเกือบเลยสัส
โอ้
เรือกูพัง
ข้างหลังแม่งเข้าแล้ว
มึงแน่ใจว่าจะให้คนข้ามหัวคนกว่าเพลงเรือ อัปยศมากเลย
โอ้ยไอ้บอสกูตกเรือ
กูไม่ได้ทำไอ้สัส
ไม่ใช่คือเรือมันมาชนกูอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ยอย่างเหี้ยเลยแม่งชนกูกระเด็นตกเรือเลยอย่างเหี้ยเรือมันเล็กไปเว้ย
อ้าว
แนะนำนะเอโกโลอ่ะให้เล่นเป็น Z กับ X อ่ะมันมันชอบ คอมโบ
ไอ้เหี้ย
เรือเรือมันเล็กไปเว้ยบอส
อยู่ดีๆมันก็หยุดจ้ำอ่ะ <laughs> ฉลามมันเด้าตูดกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยฉลาม
สุด
แป๊บนึงนะ
เกย์เหรอ
ไม่สมบิง
พาไปเรียนเกียร์โปอะไม่ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวบอลลงลงมาหย่อนลงมา
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยน่าจะได้แล้ว
อันนี้
ไอ้ควาย
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไปรับเองอ่ะโกโลสตามินาน้อยอยู่เนี่ย
ไอ้ควาย
บินไม่ได้ อืม
โง่จริงเลยมึงอะ
ลงเรือแล้วเว้ยเมื่อกี้ ไม้ผุเหรอ
โง่จริงเลยมึงอะ
ไม้มันผุเหรอวะ
ต้องกูคีบมึงได้วันนี้
วายโหเหี้ยลงก็ตรงเรือเลยสัตว์
ไม่ใช่ปีกไรประโยชน์แต่มึงว่าไรประโยชน์อะบอส
เหี้ยอะไรเนี่ย
เป็ดแดกคนแมกมา เนี่ยเว้ยต่อ เป็ดแดก
เฮ้ยต่อเป็ดบินได้เอเปก
มามี
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้นี่เอเปกไอ้สัส มึงมึงต้องเห็นด้วยต่อนี่นี่นี่ต่อดูดู
เฮ้ยต่อ
เดี๋ยวบ้าง
ดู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 
นี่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  เป็นไงเป็นไง
มันก็เฟี้ยวนะ
ให้กูดูอะไรเนี่ย เสียเวลาใช่ไหมไอ้เหี้ย
จุดไรเหี้ยเลย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเป็ดเนี่ยเป็ดเนี่ยเนี่ยคนที่เป็ดอ่ะ
ไอ้โชว์ ขี่เป็ด
ขี่ได้หรอ ไอ้โมมึงอัดตูดเป็ดเหรอไอ้เหี้ย
ขี่เป็ด
ตัวเป็ดได้อะไร
เนี่ยเป็ดร้องกันนะไอ้บอส
เป็ด
กายกายโชว์ความสามารถของเป็ดดิเป็ดแดกผลแมกมาโชว์ดิโชว์ดิ นี่
เฮ้ย
แดกผลแมกมาดูไว้
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็ด เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็ดแม่ง
ดูความไวดูความไว
เป็ดแม่งเก่งกว่ากูอีกอะ
หรือโยก
อ่าเรือ
เฮ้ยกูยิงโดนนะบอส
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นมันเรือชาวบ้านอย่าอย่าบูลลี่
ไอ้นี่มันไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนได้ไงวะ
อ๋อ ทุเรศ
อย่าบูลลี่ต่ออย่าบูลลี่
จอมตี
ต่ออย่าบูลลี่ต่อ
เอ้า
อันเรือเรือเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ จมไป กลับไปรับกลับไปรับ
ไอต่อมันจมมาแล้วอ่ะเรือมันว้าไปต่อ
เออเรือมันวาร์ปไงก็อยู่ๆกูก็ตกเรือมาเลย
อ๋อร้อยห้าสิบ Robux
เออเหี้ย
เลี้ยงดิบอสมึงก็เลี้ยงดิทำฟาร์มอ่ะ
เราต้องเลี้ยงด้วยแครอท
เด็ด เป็ดเป็ดมันต้อง ไอ้ควายเอ้ย
ห้าสิ
ไอต่อเอ
วันนี้จะไป้
ย
มึงจะใช้ท่าบนเรือทำไม
กูลืม
โง่ไอ้เหี้ยแกล้งเพื่อนจะแกล้งเพื่อนแล้วก็โง่เองเป็ดบินอยู่
ร้อยห้าสิบนี่ไปบาลาตีเยได้เลยนี่หว่าลืมไป
หน้าเป็ดบินอยู่หนึ่งเมตรแล้วต่อ
ไปบาลาตีเยได้เลยลืมไปเลย
อ่ะต่อไปบาลาติเย่ได้แล้วมึงอ่ะเวลเท่าไหร่
เออใช่ไปบาลาตีเยเลยมีกูล้างไงก็สบายละบาลาตีเย let's go บาลาตีเย
อ้าวเหี้ยกดผิด้
โอ
โอ้ยควายเอ้ย
สกายเปลี่ยน
กูนึกว่า กูนึกว่าเวียกับทิศ
โอ้ไอ้โง่ มึงนี่มันโง่เหนือโง่จริง
ไอ้เหี้ยอย่าสิ
ดินในน้ำไม่ได้นะเฟย
ไปรับมัน
นี่ไงกูนอนอยู่เนี่ยมึงก็บินมารับกูดิ มึงก็มีปีกอ่ะ <laughs> จูบดินเหรอมึงจะจูบดินเหรอ
นี่อะไร
คุณบอสอาจจะเป็นลูกหลานของฟีนิกซ์ก็ได้นะคุณบอส
เออกูไม่รู้ละเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเอาอีกแล้ว
ควายเอ้ยมึง
ไม
กาย
่ อยู่ดีมันก็หยุดจ้ำ
เออดำ
สู้หลัง
อ่ะ อยู่ดีมันก็หยุดจ้ำไอ้เหี้ย
เออ
โอ้
กูเก็บให้เดี๋ยวกูเก็บให้
ที่ทำมาทั้งหมด
ไอ้เชี่ยกูเน่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คือไม่ได้จมแล้ว
ได้เน่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มบอส
โอ้โหติด
เอาแม็กมาอุดหัว
หัวติดฉลามมา
อุ้มกูทำไมเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันฉลามฮะ
กระโปรงมันในนี่อยู่
สูญเสียอะไรไปบ้าง
อยู่ดีๆมันก็ไอ้นี่เลยต่ออยู่ดีมันก็โดดไม่ติดด้วย
โอ้ย
สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วบอสกับความโง่ของมึงเนี่ย
เอาก็เฮียอะไรกระโปรงมันโดดไม่ติดเลย
มันมันเป็นความโง่ของมึงเลย
ที่ความโง่ของก
โอู้ย
โว้ยโว้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กินศพได้ไหมเฮ้ยกดกดดิ้นศพได้กด
มากๆกันฉลาม
F เด้งศพโอ้หมอ
ใช่เหรอ
ทำเด้งเด้งมา
เออเด้งอยู่กูเด้งอยู่
เดี๋ยวกูบินไปได้ไม่ต้อง
เด้งก็เฮียแล้วไม่เห็นเด้งเลยไอ้สัตว์ ไอ้บูน
ตาย
กูไปเกิดใหม่เนี่ย
ให้สวนไปรอบไหม
กูว่ามาเกิดใหม่แล้วเหมือนกัน คุยถึงแล้วใกล้ถึงแล้วสัว
พี่ทำไมไอ้นี่มันเดินไวจังอะ
ไหนอะ
มันมีของ
<laughs> ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
ไอ้เหี้ย
ซุปเปอร์แมน
คิดคิดยังไงกับการที่ไอ้การบอกว่าไอ้พี่ทำไมชื่อนี้มันเดินไวจังแล้วสักพักมันก็บิงพอบิงเสร็จมันเริ่มบินได้วะ
ใกล้ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินไวมากเลย ผลเอ็กซ์ตร้าเล็กว่ะ
ผลเด็กอะไร
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เลย
ผลเหี้ยอะไรของมึงเนาะ
ผลเอ็กซ์ตร้าเล็กอะ
ผลเดอะแฟตเหรอ
ก็อย่างนี้ไม่ใช่แล้วเว้ยคุณบอสอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเว้ย
เอ้ย เร็วมากเร็วมากขอดูชื่อนายใกล้ๆหน่อย
เหี้ย
มามะมาออกคลิปมามะ คนดี เฮ้ยไปไหนสัตว์กลัวกล้องอะ
ขอหมัดแม็กมาสักนิดได้ไหม
เขาเขินว่ะเขาไม่อยากออกกล้องอ่ะว่า
ก็เขิน
พี่
สื่อ
พี่ดูดิ
กลัว
มันมันใช่มันใช่มันมันมันวิ่งไวใช่ไหมแต่มันสู้คนยืนนิ่งๆไม่ได้
กลัวเสือกลัวเสืออยู่ไหนวะไปไหนเนี่ย
มันมันกำลังวิ่งวนอยู่พี่
วิ่งไวขนาดไหนวะ
ไอ้เหี้ยไวขนาดกูมองไม่เห็นตัวมันเลยอะ
มันไวกว่าคนปกติสองสามเท่าได้
เมื่อไหร่จะถึง ไกลยังวะสัว
ไหน
เหี้ยมันวิ่งไวไปดูแฟลชเลยหายไปไหนไม่รู้
ถึงไกลยังวะ
ที่พระเจ้าไก่กา
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ถึงแล้วเนี่ย
Take me to Sky Peach แปลว่าอะไร
มันจะให้พาไปสบายกายเปีย
เขา
กูไม่ได้มาจากสกายเปียเว้ยแล้วมึงรู้ได้ไงกูมาจากสกายเปีย ไอ้เหี้ยมีปีกมีปีกก็ไม่จำเป็นต้องมาจากสกายเกียร์เปล่าวะไอ้สัตว์กูไม่ได้เกิดที่สกายเปีย
ไหนมันเอ็กซ์เล็ก ไหนมันวิ่งมันวิ่งไวขนาดไหน
ก็มันเห็นปีกไง
มันจะ มันจะไว <laughs> ตายหายกเกาะเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่าให้กู save ก่อน
ต่อไป save ก่อนต่อไป save ก่อน
โอ้โห
save ก่อน
ไป save ก่อนไอ้เหี้ย
ให้กู save ก่อน
ไอ้ต่อไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันกระเด็นตกทะเลไม่ได้โว้ยใครไม่รู้อะ
เออเออเออมึงไป save ก่อน
ไม่ผมเตะตายเว้ย
อ๋อเออเออเออต่อมา ไอ้สัตว์เกือบไปแล้วมึง
ไอ้เหี้ยอะไรกัน
มา
กูแบบประสงค์ดีเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่าดิ้น กดที
กดได้ไป
ไอ้ต่อมึงฆ่าคนไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เอ้ยเฮียมึงสึนามิเมื่อกี้ที่ไปอะล่วงไปเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยค่าหัวกูขึ้นแบบพันเก้าอ่ะตอนเนี้ยบอส
ก็มึงสึนามิไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้เฮียคนแตกเลย
ไม่ใช่ไอ้ก็กูกูถึงบอกอะว่ามันมีคนกระเด็นตกทะเลมาเมื่อกี้
เนี่ยเขาเกิดใหม่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ
อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง
เกิดใหม่ทั้งทีค่าหัวก็ลดไปซะแล้ว
ไอ้บอสไงเดี๋ยวไอ้บอส
ตัวมันจ้างสองพันให้ไปส่ง
เดี๋ยวบอสมันก็
สัตว์
ไม่เอาเว้ยกูมีอยู่แสนหนึ่งแล้วกูต้องรับเงินสกปรกเลย
มาฟาร์ม
จ้างกูเป็นวินเลยเฮียเป็นแท็กซี่เลยสัตว์สองพัน
มึงเอามึงเอามันมานี่ดิโอ้ไอ้เหี้ยกูโดน
กูกดราคาได้ป่ะเฮีย
กูแทง
ห้าพัน
แทงมันเออ จะแทง
เรือใครมา
เหี้ยนั่นเน่าแล้ว เฮ้ยแล้วใครเขาออกจากเกาะแบบว่าเขียวๆอ่ะไอ้บอสอ่ะ
น่าจะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
นี่ทำไงวะ
ไม่รู้อะ
ผมว่าจะเอาเป็นแบบ
ตามศรัทธาเลยเว้ย
โม motion บอก ที่จริงมันทำใน After Effects ได้
ตามศรัทธาเลยเขาให้ทำเป็นยังไงโลโก้เหรอหรือว่าอะไร
ไอเป็น intro intro โลโก้ใส่
โลโก้เคลื่อนไหวอะนะ
อืมประมาณนั้น intro โลโก้ว่าจะแบบเอาไป
โอ้โหเชี่ยไม่ใช้ stamina ต้องแปด
แต่ว่าถ้าใช้ After น่าจะหนักเครื่องน่าดู
ไอ้เหี้ยนี่มันโกงเหรอ โกงไอ้ส่วนแม่งโกงไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะเมื่อกี้โดน
ต่อไปไม่โกงนะเว้ยต่อไปไม่โกงนะเว้ย
ฮะ ตรงไหนวะ
โกงไอ้ส่วนมันต้องวาดเองเว้ยมันต้องทำเองทั้งหมดเว้ย
เอาเสียบไหนได้ปะ เราจะทำ motion กูขี้เกียจทำ
เออ
มันไม่ตายเหี้ยลงไปเซิร์ฟมันเลยดีกว่า
<laughs> มึงไม่ชาร์จนาน
ไม่มันก็ stamina กว่าไม่จะขึ้นแต่ละไอ้นี่เนาะไอ้สัส
พี่พี่สัว
ไม่ใช่กูชานานแค่ไหน
ๆโอ้ยเจดีโทริง
คราว
ไอพวกโท
โอ้
บ่อยมากเลย
ยไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นนะคุณบอส
โดนผลสายฟ้ากระทืบอะไอ้เลมอะ
ไอ้ควาย
เนม
ได้เลม
เอเนม เป็นของจริงอะ
ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยเหี้ยอยู่ดีมันก็ตี
ฮาเลม
โอ้ยข้าหัวกู
มึงโง่อะมันก็เลยตี
เนี่ยเอ้ย
โอ้เบาเกินไประดับกู
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อชื่อในบอร์ดอะมันชื่ออะไร เดี๋ยวผมไปลา
ไม่รู้อะแต่แต่ตามพาไปได้อะมันอยู่ตรง
ใส่ชุดใส่ชุดเลย
เล็มอะหน้าตาเป็นเล็มอะ
โอเคได้เลยรู้แล้วใช่ไหมกายว่าคือใคร
อยู่ตรงอยู่ตรงสกายเปียตรงที่ฟาร์มเรือ
รู้แล้ว ชื่อเอเนียล
อยู่ตรง
ใช่ไหมชื่อเอเนียในบอร์ดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ชื่อเอเนียล
ไม่รู้อะแต่อยู่ตรงที่ฟาร์มเรือ
เออกูว่าโชว์ภาพเลย
ไอ้ไอ้ตัวมองชื่อมันมันชื่อมันพี่เห็นมันชื่อฟรีปะ
เออต่อไอต่อเราได้เวลาล้างแค้นกันแล้ว ไอต่อขอร้องมึงช่วยเปลี่ยนเสื้อไหมก็หาอะไรมาคลุมเสื้อด้านหลังดิ
อะไรวะเซ็กซี่ไงเซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยดูอะ
มันอุบาทไอ้เหี้ยมันอุบาท
อุบาทอะไรโอ้โหมึงเขาไม่ถึงอีกไอ้เหี้ย
ต่อกันคอกดาวแล้วใจเย็น
เจ้าของเกมคิดเชี่ยอะไรอยู่อัพเชี่ยเสื้อเชียนี่เข้ามา
ที่จริงมันมีเหี้ยกว่านี้อีกแต่กูไม่อยากใส่มาไง
มันอาจจะเป็นต้องใส่กับตัวตัวผู้หญิงเนี่ยพี่
อืมต่อมันก็
มันไม่ใช่ชุดผู้หญิงด้วยมันเป็นชุดผู้ชายสัวเนี่ย
เออ ผู้ชายเหี้ยใส่ชุดเงี้ยปีไอ้นี่นะไอ้สัตว์ข้างหลังอะมึงเห็นไหมผู้ชายเหี้ยใส่เสื้อในสัตว์
ไม่เหี้ยควายมันเป็นชุดอะแบบ เนอร์เซอรี่อะเนอร์เซอรี่อะมึงไม่เห็นนะมีกระเป๋าหน้านะมึงไม่เห็นนะเนอร์เซอรี่
ผู้ชายเหี้ยใส่เสื้อใน ผู้ชายพ่อใส่เสื้อใน
มันไม่ควรมี
อ้าว
มันไม่ควรมีตรง
มันหนีอ่ะ
ถูกทางแล้วเนี่ยคุณบอส
ถูกถูกถูก
ไอ้เหี้ยนี่
แล้วเนี่ยพี่
มันมั่วเว้ย
ดีไม่ดีก็หนีขึ้นไปเกาะท้องฟ้า
รอน้ำวนอ่ะ
A few moments later.
จำหนังหน้ามันได้แล้วเว้ยบอกเลยชาตินี้ไม่มีวันลืมไอ้เหี้ย
แล้วมันอยู่ไหนอะ โอ้ยไอ้เหี้ยแค่โดดลงมากูเกือบตายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์มันซ่อนอยู่ใน safe zone ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
อ่ามันยืนใน safe zone อ่ะ ไปนั่นน่ะ
พี่สู้เหรอรู้ใช่ไหม เป็นเผ่ามิงซะด้วยมิงหูก็ตายพี่จำได้เปล่า
เออ เฮ้ยนี่ไม่ใช่เลยคนคนนั้น เรารู้จักมันอย่างดีคนส้นตีนดีนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอ
เออเหี้ยเนี่ย
เอาไม่ใช่ในวันนี้เพื่อนมึงนะวะ เฮ้ย
ตีกู ตัดไม้รออันนี้
พานิกหนึ่งหนึ่ง
ลุมกระทืบ
เดี๋ยวนี้ใครวะขายน้ำเหรอ
เออผู้หญิงขายน้ำ
คุณคุณรอดมันออกแล้วมันออกนอกเลยแล้วคุณรอดคุณรอด อ่าเลย
หนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริงบอสหนึ่งหนึ่ง
คุณรอด
ไอ้หนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริงก็นี่อะไรทุเรศ
ไม่มีอยู่จริง หนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริง
สัตว์เอ้ยกูต้องมาทำชั่วทำแกงทำยำเนี่ยอะไรเงี้ย
หนึ่งหนึ่งไม่มีจริงหนึ่งหนึ่งไม่
หนึ่งหนึ่งไม่มีจริง
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันไปไหนแล้ววะ
กูขอค่าหัวกูคืน
อยู่นั่น
เออ
โอ้มา
กูขอค่าหัวกูคืน
ตีมาตีมาตีมาตี
มันไปไหนแล้ววะ
มาตีอยู่กลางฟ้าพี่เห็นปะ
เอ้าเอามันอยู่บนนี่หว่า
มันหนีกูขอค่าหัวกูคืนกูขอแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ กูขอแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ตาย
เรียบร้อย
ขอซ้ำขอซ้ำ เอาค่าหัวกูมา
อะไรกัน
คุณวอนคุณต้องเทศเทศนาเด็ก คุณต้องเทศนาเด็กก่อน
วางวางมาลง มาเอาหัวกูมา มามาเอาคืนมา
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูกูนอนแดดินอยู่
พอละ พอละกูได้คืนละ
เฮ้ย แหมดูดูความน่าสมเพชของมันเนี่ยมามันไปไหนแล้ววะมันรีไปแล้ววะ
กูกระทืบแล้ว
เอาไอ้สัตว์ หนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริงแล้วเว้ย
รู้สึกว่าจริง ไอ้เหี้ย
มันเอาคุณไปเท่าไหร่สามร้อยอ่ะ
มันเอา มันเอาไปจนจากสามพันกว่ามันเอาไปเหลือสองพันกว่าตอนนี้ได้สี่พันแปดแล้ว
พี่ พี่ พี่ดิกมันโมโห
ฮะ
นิกมาโมโหเลย
อะไรนะ
นิกมาโมโหสุดขีด
ไม่เป็นไรปล่อยไปเพราะมันก็ทำให้พี่โมโหเหมือนกัน
ถือว่า ถือว่ากำไรกันเฮีย ที่ได้มาถือว่ากำไรก็ไอ้สัตว์ทำกูก่อนเลย
แล้วเราไม่เอาอีกเหรอบอสไม่เอาอีกเหรอ
เอาอีกที่อะไรแค่ครั้งเดียวพอเพราะว่ามันฆ่า
ไปแล้วนิกมันออกไปแล้วมันนิกระเบิดไปแล้ว
เออมันออกแล้วมันฆ่ากูครั้งเดียวเว้ยกูก็จะฆ่ามันแค่ครั้งเดียว
ไม่อะมันฆ่าเราครั้งเดียวเราก็ต้องฆ่ามันสิบครั้งเลย
ไอ้เหี้ยทำไม่ได้พีชไม่ได้ไอ้สัตว์แค้นฝังเข็มไม่เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้พี่ตัวดีใน
กาย
Roblox ไอ้สัส
กายกายกายต้องเข้าใจเลยว่าเรามาถ่ายคลิปกันก่อน เข้าใจปะ
เฮ้ยมึงดูคนนี้ดิ ไอ้เหี้ย
จัดแม่งเลยมะ
เลรี่สมัยหนุ่ม
เพื่อคอนเทนต์เหรอพี่
ทำหนึ่งหนึ่งนะบอส
เออเพื่อคอนเทนต์
ไม่เอากูไม่ชอบกระทืบมั่วไอ้เหี้ยกูทำเฉพาะคนที่ต้องทำ
ทำหนึ่งหนึ่งเลยโอ้ยเหี้ยมึงเนี่ย ทำเป็นคนดีไม่ได้
เอาไอ้สัสกูเป็นคนอย่างนี้ของกูอยู่แล้วบอกว่าวะ
ทำทำเป็นคนดีไอ้เหี้ยเสแสร้งอะ
กูไม่ กูไม่ชอบเปิดใครก่อนด้วย
เสแสร้งเส
ดีเลย
ก็ไม่ได้เสแสร้งด้วย
แสร้งเป็นคนดี